อยากไปเรียน
<laughs> อยากไปเล่นกับพี่เปาค่ะ
ไปบ่ได้
นี่หนูร้อนค่ะ ดูหัวหนูหยิกเลยค่ะ หัวหนูร้อนผมเปียกเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่จะอาบน้ำให้มั้ง
พี่เปาไม่สนใจเลย โอ้พี่เปาไม่สนใจ โอ้พี่เปาไม่สนใจคนสวยเลย ดูแล้ว หัวหนูหยิกค่ะ อ๋อ ครับ แล้วทรงนี้ค่ะหนูร้อนค่ะ หัวเปียกมากเลยค่ะ เอามาคืนค่ะ เอามาคืน โอ้พี่เปาไม่สนใจน้องเหรอ อ่ะพี่เปามาแล้วพี่เปามาแล้ว เอ้ยแบบพี่เปามาแล้วเอาหอมน้องหน่อยหอมน้องหน่อย
แม่ทำไมไม่ซื้ออเมริกาไอ้มู
เออลืมเอาหอมน้องหน่อยเอาบอกน้องหน่อย เอาไปแล้วพี่เปาไปอีกแล้ว เปาไปอีกแล้ว พี่เปาไม่สนใจคิตตี้เลย เออดูเห็นไหม พี่ไม่สนใจคิตตี้เลย สวัสดีค่ะ ร้อนไหมคะร้อนไหมคะร้อนไหมคะโอเคโอเคคนสวยคนสวยอารมณ์เสีย โอ้เรียกที่พี่เปาพี่เปามาเล่นกับคิตตี้หน่อย อ๋อ พี่เปาเอาไปโอเคโอเค